ฝนตกไฟดับเวลาเรียกฝนตกไฟดับนั่นก็คือของที่น้องเดียว สุวรรณแว่นทอง ช่วงเวลาของในก็ของพี่เบิร์ดธงชัย กองทัพไทยช่วงเวลาอื่นของใน ในที่ของ ที่สันติดวงสว่างช่วงเวลาของนั่นก็ไฟมาพอดีให้เปิด ไฟมาพอดีอ่ะ เอาเปิดเข้าเปิดสามให้เปิด ไฟมาเดี๋ยวให้เปิด น้องใจดีนะ ไม่ใช่น้องใจดีเวลาอย่าง เปิดเครื่องเวลาไฟมาพอดีอ่ะ ปิดก่อนนะปิดก่อนไหม ปิดก่อนเดี๋ยวให้เปิด เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวให้เปิด ปิดไฟเดี๋ยวปิดไฟก่อนให้เปิดลูก นะคะเดี๋ยวปิดไฟก่อนให้เปิด เดี๋ยวค่อยเปิดลูก ปิดเครื่องก่อนแล้วเปิด เวลาเต้นมันขนตกไปจากซ้ายเปิดปิดเข้าก่อนให้เปิด ช่วงเวลาของไอเสียงไอ นั่นคือค่ากระทง ช่วงเวลาของ ในในค่าเข้าชม